โอเค นี่เป็นคำเตือนนะครับ ทุกอย่างที่คุณจะได้ยินในคลิปนี้คือความคิดส่วนตัวของผมคนเดียวนะครับล้วนๆนะฮะ คุณต้องใช้ทุกอย่างที่คุณมีในการคิดวิเคราะห์แยกแยะกับคลิปคลิปนี้นะครับ เพราะมันจะ อาจจะทำให้ เออมันอาจจะไปขัดใจคุณหรือเปล่าอันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับ เพราะงั้น ก่อนที่มันจะลากยาวนะครับ ไปดูคลิปกันดีกว่า โอเค วันนี้เรา อะไรหลาย ๆ อย่างนะครับกับ เกี่ยวกับตอนที่เราพูดได้พูดไปตอนแรกเมื่อไลฟ์ที่แล้วนะ ล่าสุดก็คือ วันนี้เราพูดถึงเรือสองลำกันครับ สองลำนั้นคือใครสองลำนั้นคือเอลเบ้กับ Magdeburg นะฮะเพราะงั้น ไปดูเอลเบ้ก่อน Magdeburg นี่เก็บไปก่อนเดี๋ยวเอลเบ้ครับ Light Aircraft Carrier ของ Iron Blood ลำใหม่ล่าสุดเลยที่เพิ่งเข้ามาในอีเวนต์นี้นะครับเอ่อ Tower of Transcendence นะฮะ ชื่ออีเวนต์ถ้า ไม่ไปอ่านผิดนะ พูดไงดี ผมมองไว้แล้วตั้งแต่แรกแล้วนะครับ ตั้งแต่ gameplay วันแรกเลย ตั้งแต่ skill น้องปล่อยออกมาเนี่ยว่าน้องเนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นเรือที่โอเค แทบตอนณวันแรกอะผมมองว่าน้องเป็นเรือที่โอเคที่สุดในอีเวนต์แล้วด้วยซ้ำไปนะครับสำหรับเอลเบ้ แล้วมันก็โอเค มันออกมาโอเคจริงๆนะครับ เพราะว่า gameplay น้อง simple มาก แล้วก็เก่งเก่งระดับที่ว่าโอเคมากๆเลย แค่มันเป็น ซี วี แอล มันก็เก่งแล้วครับ เกมเกมเนี้ยไม่ต้องคิดอะไรเยอะเลย ไปดูที่ skill แรก skill แรก Bad Girl Surprise Strike ไงชื่อ skill ก็กินขาดแล้ว Inside this ship นะครับ เออก็คือเพิ่มค่า Evasion แล้วค่าความแม่นยำให้กับเรือลำนี้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ตรงๆเลยครับ ไม่ต้องทำอะไรเลย เพิ่มมาถึงเข้ามาปุ๊บเพิ่มเลย ปุ้ง เพิ่มมาเลย แล้วก็เมื่อเรือลำนี้โหลดเสร็จแล้วครับ จะ ปล่อย Air Strike มีโอกาส แปดสิบเปอร์เซ็นต์นะครับที่จะปล่อย Air Strike แค่นี้ครับ gameplay แม่ง simple มากแล้วแม่งเก่งเก่งมากไอ Air Strike แปดสิบเปอร์เซ็นต์โอกาส แปดสิบเปอร์เซ็นต์ที่จะปล่อยออกไปเนี่ย มันก็ damage มันก็พอมีนะครับ มันโอเค มันโอเคเลยนะครับ ไม่ได้เบาหรือว่าอะไรเลย อยู่ในกลางๆ แต่ไม่ได้แรงเวอร์แบบปุ้งปุ้งปุ้งหายหมด map ไม่ใช่นะฮะ แต่โอเค มีแค่แค่มีตรงนี้มันมันโอเคแล้วครับ แค่นี้ครับ skill แรก simple ง่ายๆครับเพิ่ม damage ตรงๆเลย สิบห้า เปอร์กับค่าความแม่นยำ สิบห้า เปอร์ แค่นี้ครับ กูดไป skill ที่สอง ไปให้ไวๆเลย เดี๋ยวมันจะยาวเกินนะครับ skill ที่สองหลังจากเริ่ม battle แล้วก็ เอ่อเมื่อปล่อย Air Strike นะครับ จะ spawn shield ก็คือเสกโล่ขึ้นมาให้กับกองหน้า เรือลำหน้าสุดของแถวหน้าสุด โล่เนี่ยอยู่เป็นเวลา แปด วิบล็อกกระสุนได้หกนัดนะครับ แล้วก็มีส่วนที่สอง ถ้าโล่เนี่ย มันถูกทำลายก่อนที่ก่อนที่ เอ่อ เวลามันจะหมดนะครับ มันจะเพิ่ม damage ให้กับเอลเบ้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์จนกว่าจะปล่อย Air Strike ครั้งต่อไป ดีมากนะครับ รวมๆแล้วเนี่ยน้องเนี่ย ได้ค่า deal damage มารวมๆนะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ so good มากๆนะครับ เพิ่ม damage ให้ตัวเองได้แบบมหาศาลเลย และด้วยความที่น้องเป็น ซี วี แอล นะครับ น้องสามารถปล่อย Air Strike ได้แบบว่าโคตรถี่ ไปดู stat stat น้องเนี่ยมันเลย เราพอเราเห็น stat แล้วเราก็เลยแบบ ว้าว แม่งคือเรือที่เก่งแม่งคือเรือที่เก่งลำเก่งลำหนึ่งเลยนะครับ ด้วยความที่พอเป็น ซี วี แอล เนี่ยค่า reload เนี่ยค่า reload น้องจะเยอะ จะเยอะมากนะ ถ้าเทียบกับ ซี วี หรือว่าอะไรทั่วไปนะมันจะเยอะกว่าดูเกียร์ fighter แสดงผล หนึ่งร้อยสี่สิบห้า เปอร์ so good นะครับแล้วก็มี anti-air กันเนี่ยมาเพิ่มค่า anti-air ให้อีกเท่ากับว่าเอลเบ้เนี่ยจะเป็นเรือที่ต่อต้านอากาศยานได้ดี มาก ถ้าเทียบถ้าถ้าเทียบกันในเรือของไอรอนบัตนะน้องจะเปลี่ยนน้องจะเป็นเรือที่ต่อต้านอากาศยานได้ดีมากๆนะครับมัน so good เลยนะครับ ผู้กายไอรอนบัตที่ต้องการเรือที่ต่อต้านอากาศยานลำนี้ตอบโจทย์ ระดับหนึ่งเลยครับตอบตอบโจทย์ได้ระดับหนึ่งเลย เพราะว่า skill สองเนี่ยมันเป็นการ deal damage นะครับมันไม่ใช่แค่เพิ่มค่า evasion อย่างเดียวการ deal damage ได้รวมถึงทุกอย่างที่น้องสามารถทำ damage ได้นั่นก็คือ anti air ก็นับเป็นการทำ damage นะครับ การยิงเครื่องบินเนี่ยก็นับเป็นการทำ damage เช่นกันนะครับเพราะงั้น good เอลเบ้คือเรือที่ good มากๆนะครับ ในอันนี้ความคิดผมนะหลังจากลองมาน้องเล่นเอาน้องไปเล่นมาเนี่ยเยอะมากๆมากไหมมันก็ไม่มากหรอกเนอะแค่อาทิตย์กว่ามันก็ไม่ได้เยอะอะไรหรอกแต่ว่าแค่เราใช้น้องทั้งวันนะครับแล้วก็ตลอดหนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยเราพยายามมองอะไรหลายๆอย่างเกี่ยวกับน้อง เรียกได้ว่าเก่ง เก่งมากครับให้คำว่าเก่งมากกับน้องไปเลยครับอืมเอาไป สองนิ้ว มีอะไรให้พูดอีกอะ มันไม่มีอะ ผมมองว่าเอลเบ้เก่งผมมองว่าเอลเบ้เก่งมากเลยเกมจริงๆนะครับในอาซูเรนเนี่ยแค่น้องแค่ใครก็ตามนะครับในเกิดมาเป็น ซี วี แอล อะเรือลำนั้นก็เก่งนะครับไม่ต้องคิดอะไรเยอะเลยไม่มี ซี วี แอล ลำไหนในเกมที่แม่งกากเลยสักลำอะไม่มีเลย ขนาดลองไอแลนด์ที่แม่งเปิดมาต้นเกมแม่งยังเก่งเลยนะครับอยู่ที่สอง อ่า Magdeburg Magdeburg เนี่ยเป็นเรือที่ผมจ่อไว้ตั้งแต่ต้นเอ่อตั้งแต่น้องออกมาแล้วครับตั้งแต่ skill ยังไม่ออกเลยนะครับเราก็หมายหัวน้องไว้แล้วเพราะเราชอบดีไซน์น้องมากนะครับดีไซน์ so good สุดๆเลยนะครับ แล้วเราก็ พอไปดู gameplay วันแรกเนี่ย ผมแอบตังหงิดตังหงิดไว้ว่า skill หนึ่งเขาเนี่ย เอ่อมันมีประโยชน์อะไรวะ ทำไมมันทำมาแบบทำไมต้องทำให้แรงช้าทำไมต้องแบบกว่าจะแรงต้องจมนู่นจมนี่ก็ พอเรามาลองนึกย้อนหลังดูนะครับว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย skill อะ skill มันจะมาคู่กับ gameplay ครับคือ gameplay น้องเนี่ยเขาสร้างมาเพื่อให้เป็นเรือฟาร์มโดยแท้จริงเลยนะฮะแบบว่าเรือ ชนเป็นเรือชน node นะครับไม่ได้เรือชนบอสนะฮะ เพราะว่า skill น้องคือแบบมันต้องสะสมไปเรื่อยๆนะครับคือ มาดูที่ skill หนึ่ง เมื่อจมกองได้นะครับคือจมม็อบม็อบนั้นได้นะต้องจมทั้งม็อบนะครับแบบว่าเคลียร์ map หนึ่งแบบว่าเคลียร์ node หนึ่งเสร็จนะแล้วก็ไป อีกลำหนึ่งอะไรเงี้ย น้องก็จะได้ค่า damage เพิ่มมาเลยตรงๆนะ หกเปอร์เซ็นต์ stack ได้สูงสุดสี่ก็คือ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับหลังจมไปสี่กอง ก็คือหลังหลังเราเหลือกระสุนหนึ่งนัดเนี่ย damage น้องจะเพิ่มขึ้นมายี่สิบสี่เปอร์ นี่คือส่วนแรก ส่วนที่สองก็เมื่อเรือลำนี้เอ่อเมื่ออะไรเนี่ยเออดูแป๊บนึงนะ Will this ship sink enemy ก็คือเมื่อเรือลำนี้จมศัตรูได้นะครับ ในการต่อสู้จะเพิ่มค่าแม่นยำแล้วก็ค่าความหลบหลีกให้น้อง ห้าเปอร์เซ็นต์ stack ได้ สี่ ครั้ง skill เนี้ย มันโอเคตรงส่วนที่สองนะ ตอนแรกผมมองเฉยๆว่าทำไมแม่งไม่เอา deal damage มาอยู่ข้างล่าง แล้วเอาไอ้ส่วนแรกไปอยู่ข้างบนแทนนะ มันก็จะแรงเร็วใช่ไหมแต่ว่า ก็ตาม gameplay น้องครับ gameplay น้องไม่ได้สร้างมาให้เป็นตัวแบบว่า boost damage overpower ขนาดนั้นนะ คือน้องสร้างมาให้เป็นแบบว่าตัวสายเอาชีวิตรอดมากกว่านะครับ ความแม่นยำ กับค่าความหลบหลีก ยี่สิบ เปอร์เนี่ยสำหรับ ซี บี แอล ผมว่ามันโอเคนะครับ มันเพิ่มเยอะมากนะครับ ยี่สิบ เปอร์ ยี่สิบ เปอร์เลย แล้วก็มันอยู่จนกว่าจะจบ battle เลยนะครับ แล้วกะกะอีกแค่การจมเรือแค่สี่ลำเนี่ยน้องทำได้ชิวๆมากครับ เพราะน้องแรงแรงเลย ในขณะแล้วก็ในขณะที่เรือลำอื่นนะครับ damage ลดลงจากการที่กระสุนน้อยลงนะครับ น้องนะครับจะโดนผลกระทบจากไอ้กระสุนน้อยลงนั่นน่ะ มันน้อยลงเยอะนะครับ เพราะว่าน้องจะมี skill เพิ่ม damage ให้ตัวเอง ยี่สิบสี่ เปอร์ณตอนที่กระสุนเหลือ หนึ่ง เม็ด ในขณะที่เรือลำอื่นมันโดน damage ไปเยอะแล้วนะครับ น้องก็ยังเก่งอยู่เรียกได้ว่าเป็นตัวเสมอต้นเสมอปลายนะครับ เก่งเก่งเก่งเป็นเรือฟาร์มที่เก่งนะครับ gameplay คือสร้างมาฟาร์มนะครับ ไม่ได้สร้างมาเพื่อแบบ ไปยัดบอสหรือว่าไปอะไรขนาดนั้น แต่ว่ามันถามว่ามันไปชนบอสได้ไหม skill สองผมว่ามันทำให้มันชนบอสบางประเภทไหวไปดู skill สองกัน skill สองเอาเอากดผิด เพิ่มค่าต่อต้านอากาศยานให้กับเรือลำนี้ สิบห้า เปอร์ตรงๆนะครับ ไม่สนเงื่อนไขเลยเลย มาถึงเพิ่มปุ้ง สิบห้า เปอร์เลย เนี่ย แค่นี้มันก็เก่งแล้วแค่นี้มาถึงมันก็เก่งแล้วเพิ่ม สิบห้า เปอร์แม่งโซกู้สุดๆเลย แล้วก็ สาม วินะครับ หลังจากเริ่มการต่อสู้ หรือว่าแล้วก็หลังจากนั้นทุกๆ ยี่สิบ วิเนี่ยจะมีโอกาสปล่อยกระสุนชุดพิเศษออกไป และถ้ากระสุนชุดพิเศษนั้นน่ะมันไม่ออก มันก็จะไปเพิ่มค่า firepower กับตอร์ปิโดให้น้อง สิบ เปอร์ stack ได้ สอง ครั้ง firepower ยี่สิบ เปอร์กับตอร์ปิโด ยี่สิบ เปอร์กับ light cruiser เท่ากับระเบิดครับ ระเบิดทันทีเลย และมันจะไป comp กับ skill หนึ่งอะ skill หนึ่งคือมันเป็นการ deal damage ทุกอย่างที่น้องทำ damage ได้เนี่ย อยู่ใน skill นี้หมดเลยครับ anti-air firepower ตอร์ปิโด ทั้งหมดนี่คือการ deal damage ฮะ skill หนึ่งจะมา sync ให้ skill สองดีขึ้นแบบเห็นได้ชัดมากๆ เพราะว่า skill สองคือการเพิ่ม base เป็นเปอร์เซ็นต์นะไอ้ skill แรกมันก็เพิ่มเป็นเปอร์เซ็นต์อีก แล้วก็ส่วนที่สาม ถ้าหลังจากรอบที่สองและรอบที่สี่เนี่ย น้องยังไม่ปล่อย skill ออกไปสักทีเนี่ย รอบที่สามกับรอบรอบที่สามเนี่ย รอบที่สามกับรอบที่ห้าเนี่ย มันจะการันตีปล่อย barrage เลยนะครับ คือต่อให้ skill เนี้ยมันติดหรือไม่ติดมันก็ดีทั้งคู่ครับ ถ้าติด คุณก็ได้เคลียร์ม็อบ แต่ถ้าไม่ติดคุณก็จะได้ boost stat ในการยิงธรรมดาในการ เอ่อ auto attack ติ๊ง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 ตายไปแค่นั้นเอง แค่นี้ครับ gameplay มันออกมากลายเป็นว่า gameplay มันดี ดีกว่าที่คิดไว้ตอนแรกเยอะเลย ดีกว่าที่ตอนแรกก่อนจะใช้เนี่ยเยอะมากๆนะครับ แล้วก็ไปดู stat น้อง ดูครับ นี่คือ stat น้องที่เลเวลร้อยห้านะฮะ แต่ว่ามัน คือถ้าเข้าไปใน map มันก็จะ โอ พี กว่านี้แต่ว่าเราแต่งงานแล้วด้วยเนาะ คืออันเนี้ยดูดิ firepower สองร้อยกว่านะครับ ที่เลเวลอันนี้มันเลเวลร้อยห้าเนาะ firepower สองร้อยกว่า anti-air สี่ร้อยกว่า ตอร์ปิโดสามร้อยห้าสิบกว่านะครับ แล้วก็หลบหลีกเนี่ย หลบหลีกก็เข้าไปใน map อะไรเสร็จเนี่ย แม่งก็จะทะลุสองร้อยไปแล้ว แล้วดู reload ดิ reload สองร้อยสอง my god my god เร็วมาก เร็ว เร็วมากเลยนะครับ แล้วก็ส่วนของ skill สองเนี่ย มันจะเพิ่ม anti-air ให้เลยนะครับ ตรงตัวสิบห้าเปอร์คือเวลาลง map ไปเนี่ย มันไม่ใช่ สี่ร้อย กว่าแน่นอนนะครับ มันจะเป็น สี่ร้อยห้าสิบ กว่าทันที ไอ้ตรงไอ้ตรงนี้จะเป็น สี่ร้อยห้าสิบ กว่าเลย และ skill สอง ถ้า skill มันไม่ติดเนี่ย มันก็จะบวกไป ยี่สิบ เปอร์ มันก็จะบวกไปอีกหน่อยสี่สิบ สี่สิบ อันนี้ก็บวกไปอีกอ่ะยี่สิบก็สี่สิบ สี่สิบ แค่นี้ครับ คือเวลาน้องเข้าไปใน map อะกลายไปว่าน้องเป็นเรือที่ over stat ตั้งแต่ต้นเกมอยู่แล้วนะ ตั้งแต่ช่วงตั้งแต่ช่วงแรกๆอยู่แล้วนะครับ เพราะว่า skill หนึ่งน้องเนี่ยคือจมสีดำน้องก็ได้หลบหลีกกับแม่นยำมาแล้วยี่สิบเปอร์นะฮะ หลบหลีกคือแบบโคตรอะโคตรเยอะเลยนะครับของ Light Cruiser สองร้อยกว่าเนี่ยผมว่ามันเยอะมากนะ มันเยอะมากมันเยอะมากจริง แล้วก็ค่าความแม่นยำที่น้องเพิ่มไปเนี่ยมันทำให้การันตีได้เลยว่าน้องเนี่ยแทบจะยิงโดนทุกประเภทแน่นอนฮะ คือต่อถ้าเราไปเจอม็อบที่แบบว่าเป็นประเภทแบบว่าเกราะหนาๆหน่อย น้องก็ไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าน้องก็ไม่รู้ว่าจะพูดไงดีคือน้องแรงอะน้องยิงแรงมากครับ กลายเป็นว่า gameplay ของ Magdeburg เนี่ยเป็นเรือฟาร์มที่เป็นมิตรภาพกับเรือ Iron Blood มากๆเลย เพราะว่า Iron Blood gameplay ส่วนใหญ่นะครับก็คือการเพิ่มลด damage ให้ตัวเอง ไม่ก็เสกโล่นะครับ แล้วก็เอาหน้าไถเลยนะฮะแต่ Magdeburg เนี่ยคือการหลบหลีก มันทำให้มันมันทำให้แบบว่าเรือในกองหน้า Iron Blood อะไม่จำเป็นต้องเจ็บตัวทุกครั้งนะครับ ที่เข้าไปลงด่าน ก็คือน้องเนี่ยเป็นหลบไปเลย ไม่ใช่ลด damage แล้วก็เอาหน้าไปรับนะครับ gameplay น้องก็เลยจะแยกออกไปจากอีก gen หนึ่งของ Iron Blood เลย Magdeburg เก่งมากครับ เป็น ซี แอล ที่เก่งมากๆเลย ดูไปดูเฟนซี่ปืนหลักแสดงผล ร้อยสี่สิบห้า เปอร์นะครับตอร์ปิโดแสดงผล ร้อยสามสิบห้า เปอร์ anti-air แสดงผล ร้อยยี่สิบ เปอร์ Efficiency ไม่ได้หวือหวาอะไรเลยนะครับ แต่ว่าเป็นความ balance มาก ๆ เลย ปืนหลักแรงตอร์ปิโดกลางๆนะครับ แรงอยู่แต่ไม่ได้แรงเวอร์ทะลุหลอดไปไม่ใช่ anti-air ร้อยยี่สิบ เปอร์ดี แต่ไม่ได้ดีเวอร์ ทุกอย่างอยู่ในเกณฑ์กลางๆหมดนะครับ เพราะว่า skill น้องเนี่ย มันเพิ่มให้ทุกอย่างเลย ที่ที่เป็นสิ่งที่เอาไว้ทำ damage skill หนึ่ง deal damage หกเปอร์ ในช่วงแรกๆนะครับ ในช่วงแรกๆ มันก็จะหกเปอร์หลังๆมันก็จะยี่สิบสี่ ส่วน skill ที่สอง เพิ่ม anti-air ตรงๆ สิบห้า เปอร์ ไม่ต้องคิดอะไรเลย เข้าไปปุ๊บเพิ่มเลยตุ่ม สิบห้า เปอร์ นี่คือสิ่งที่ดีมากๆเลยครับ ไม่ว่าจะไปอยู่ประเทศไหนก็ตาม เพราะน้องไม่จำกัดสัญชาติอยู่แล้วนะฮะแต่ถ้าน้องมาอยู่ใน Iron Blood เนี่ย น้องก็จะได้อานิสงส์จากอะไรหลาย ๆ อย่างนะครับ หลาย ๆ อย่างเลยก็คืออ่ะมีกราฟให้ มีบิสมาร์กให้ น้องก็จะเก่งขึ้นไปอีก มัน ไม่รู้ว่าเพราะเราอวยด้วยหรือเปล่านะ แต่ว่าจาก gameplay ที่เราไปใช้เนี่ยอาทิตย์กว่าๆเรามองว่า Magdeburg เป็นเรือที่เก่ง เก่งมากเลยลำหนึ่งไม่ได้เก่งมากธรรมดา มันโคตรเก่งเลย มันเป็น ซี แอล ที่มีให้ทุกอย่างนะครับ แม่นยำ เพิ่มความเพิ่มความแม่นยำ เพิ่มหลบหลีก เพิ่ม damage เพิ่ม anti-air เพิ่มตอร์ปิโด เพิ่ม firepower ด้วยตัวเองนะครับ ย้ำว่าด้วยตัวเองไม่ต้องพึ่งใครเลยด้วยตัวเอง ถ้าพูดน่าจะยาวกว่านี้นะครับ น่าจะยาวมากๆเลย เพราะงั้น คลิปในวันนี้ก็ทั้งหมดในวันนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ ถามว่าทำไมถึงยังไม่พูดอีกสองลำนะครับ ยังไม่ได้เลยนะครับ ปัจจุบันร้อยหกสิบโลแล้วยังไม่ออกมากันเลยนะครับสองลำนั้นก็ไม่เป็นไรนะครับ ถ้าวันวันสุดท้ายแล้วยังไม่ออกจริงๆก็ ต้องใช้ skill เอ่อ master card ของเราแล้วนะฮะ โอเคสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามานั่งฟังนั่งคุยนั่งดูนั่งเล่นกับเรานะครับ ขอให้คลิปคลิปนี้มันเป็นประโยชน์กับผู้เอ่อผู้การที่คิดว่ากำลังคิดว่าเราจะปั้นเรือสองลำนี้ดีไหมนะฮะ ผมบอกเลยครับว่าดีมากๆนะครับ เพราะทั้งสองลำไม่จำเป็นต้องพึ่งใครเลยด้วยซ้ำนะ เป็นเรือที่ boost ด้วยตัวเอง เก่งด้วยตัวเอง แล้วก็แรงด้วยตัวเอง อย่างแท้จริงครับอ่ะเรามีอีกช่วงหนึ่งที่เราจะฝาก Facebook Fanpage เราเนี่ย จะเริ่มกลับมาเคลื่อนไหวแล้วนะครับ หลังจากที่เออเราปล่อยร้างไปนาน หลังจากเราไม่ได้ทำซับไทยนะฮะ แล้วก็หลังจากหลังจากนี้เนี่ยเออเราจะไปเริ่มมีการอัพแฟนเพจของเรานิดๆหน่อยๆนะครับ ว่าเออหลังจากนี้เรามีกำหนดการอะไรบ้าง หรือว่า ถ้าหลายคนงงว่าเฮ้ยทำไมวันนี้มันไม่มาไลฟ์วะทำไมวันนี้แบบคลิปมันไม่ลงสักทีวะก็ไปติดตามใน Facebook Fanpage ได้นะครับ เพราะว่าจะคอยอัปเดตข่าวสารอะไรเรื่องนี้ให้นะครับ เกี่ยวกับตัวเราเนี่ยแหละไม่ได้หรอกเอาไว้ลงข่าวเราเล่นๆนะครับ แล้วก็ ช่วงไหนก็ตามที่อสุเรนมันเป็นเดทวีนะครับ เราจะมีคลิป ช่วงใหม่ของเรานะครับ คือดีมาแกะกล่องนะฮะเพราะว่าตอนนี้ figure ในห้องเรียกได้ว่าโคตรเยอะเลยนะฮะเราจะเริ่มทยอยทยอยเอากล่องออกไปไว้ที่อื่นแล้วนะครับ โอเค ฝากไว้ ขอฝากแฟนเพจกับคลิปช่วงช่วงใหม่ของในอนาคตของเราไว้ด้วยนะครับ แล้วก็ เจอกันครั้งหน้า บ๊ายบายจ้า